คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนายกอนุทินประกาศฉีกสองสัญญาอิตาเลียนไทย ประกอบด้วยสัญญารถไฟฟ้าไทยจีน
ค่ะ
และสัญญา มอเตอร์เวย์หมายเลขแปดสิบสองพระรามสอง
เอ็มแปดสิบสองอืม
แปดสิบสองพระรามสองที่มันสร้างคล่อมพระรามสองนะครับ
ค่ะ
ก็เรียก เรียกเสียงเฮจากสังคมได้ มากพอสมควร
ใช่
แต่แต่หลังจากเสียงเฮเริ่มซาลงไป
เออ
ก็เริ่มมีคนแสดงความเป็นห่วงเป็นใย
เรื่องข้อผูกพันทางสัญญากับจะเป็นเรื่องของค่าโง่ อืม
ไอ้ฉีกสัญญา มันต้องลงโทษอิตาเลียนไทยแต่จะลงโทษอย่างไรไม่ให้ถูกสวนกลับ
อันนั้น นั่นแหละคือประเด็นค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ มันต้องลงโทษอิตาเลียนไทย
ใช่เพราะมันหลายครั้งละ
แต่จะลงโทษอย่างไรไม่ให้ถูกสวนกลับ
เออ หรือเขาสามารถที่จะมาฟ้องกลับเราได้
จะฉีกสัญญาอิตาเลียนไทยฉีกอย่างไรจึงจะ ไม่เจอค่าโง่
นั่นแหละ
นี่ก็คือประเด็น
ค่ะ
ก็เริ่มมีเสียงสะกิดสะเกาให้ภาครัฐใช้ความรอบคอบระมัดระวัง
สะท้อน ค่ะ
อย่างเช่นคุณอนาลโย
กสกุลค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงนะ
ครับ
ออกมาโพสต์เลยบอกเลย
คุณอนาลโยก็โพสต์ใน Facebook
ผมกังวลว่าที่นายกรัฐมนตรีสั่งยกเลิกสัญญากับอิตาเลียนไทย จะทำให้ประเทศไทยโดนค่าโง่ในที่สุดครับ คือเข้าใจความโมโหของท่านนายก ผมว่าคนไทยก็โมโหไม่ต่างกัน แต่ถ้าจะยกเลิกสัญญาอยากให้ท่านนายกดูดีๆว่าข้อกำหนดในสัญญาอนุญาตให้ยกเลิกได้ไหม ในกรณีที่ผู้รับเหมาทำงานผิดพลาดจนมีคนเสียชีวิตแบบนี้ นี่ดูดีๆข้อกำหนด
ฟังให้ดีคุณอนาลโยไม่ได้คัดค้านการที่จะฉีกสัญญากับอิตาเลียนไทยการที่จะ
ใช่ค่ะ แต่ติง
ลงโทษอิตาเลียนไทย
เขาเห็นด้วย
แต่สะกิดให้ใช้ความรอบคอบ
อืม
ดูนิดนึงระวังจะถูกสวนกลับจะเสียค่าโง่
นั่นแหละสำคัญสุด
ขณะเดียวกัน คุณกัปตันคนเนิร์ด
เขาบอกเป็นนักกฎหมาย
ว่ากันว่าเป็นนักกฎหมายนะ
ใช่ค่ะ
คุณที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่ากัปตันคนเนิร์ดน่าจะเป็นนักกฎหมาย
เขาบอกเป็นนักกฎหมายคนนี้
ก็บรรยายยาว แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
เอาสั้นๆ แล้วจับใจความได้เลยไม่ต้องแปลคือเลิกสัญญาอิตาเลียนไทยฟังดูสะใจ แต่ ระวังเสียค่าโง่
ขณะที่คุณสุภรัตน์สุพนัทสุพนัท
สมทัศน์มีนชัยนันท์
มีนชัยนันท์คนของพรรคส้ม
ประชาชนนั่นแหละ
คนของพรรคส้มที่เกาะติดเรื่องนี้
อืม ใช่ค่ะ
ก็โพสต์เมื่อวาน
อืม
ก็ในเชิงให้ข้อคิดกับภาครัฐน่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ
อืมคุณสุพนัทโพสต์ว่า
เปิดสองช่องที่รัฐควรรีบทำเพื่อหาเหตุยกเลิกสัญญาอิตาเลียนไทยแบบถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีความเสี่ยงโดนฟ้องกลับและไม่เสียค่าโง่ครับ หนึ่ง ใช้เหตุถ้าไม่มีวิศวกรควบคุมงานอยู่หน้างานเพื่อยกเลิกสัญญาได้ โดยรัฐจะต้องเร่งตรวจสอบว่าณวันเวลาเกิดเหตุมีวิศวกรควบคุมงานของผู้รับจ้างอยู่หรือไม่
เห็นด้วยครับคุณสุพนัท
อืม
อ่ะสอง อ่ะต่อไปฮะเพราะเพราะ
เอาข้อสองเลยนะะเพราะตามสัญญาจ้างก่อสร้างปกติแล้วต้องมีวิศวกรควบคุมตลอดถ้าไม่มีวิศวกรควบคุมของผู้รับจ้างอยู่หน้างานเราสามารถใช้เป็นเหตุในการยกเลิกสัญญาอย่างถูกระเบียบได้
อ่ะเพราะ อ่ะสองครับ
สองไปเร็วๆเลยเปิดสัญญาจ้างก่อสร้างฉบับเต็มที่มีการเซ็นกันระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและอิตาเลียนไทยซึ่งจนถึงวันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญภายนอกช่วยกันดูว่ามีช่องไหนที่เอกชนไม่ได้ทำตามสัญญาบ้างเราจะได้ใช้เป็นเหตุในการยกเลิกสัญญาก่อสร้างได้
สรุปทุกคนเห็นด้วยที่จะต้องลงโทษอิตาเลียนไทย
แต่ต้องไม่เสียค่าโง่
แต่ระวังถูกสวนกลับเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
เราจะไปกันที่ดรอมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ฟังมุมมองของอาจารย์อมรนิดหนึ่ง
อืม
จะแนะภาครัฐอย่างไร
ค่ะ
ในเรื่องที่จะยกเลิกสัญญากับอิตาเลียนไทย
ยกเลิกสัญญา พร้อมแล้วไปกันที่อาจารย์อมรเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์อมรคะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับผมอมรครับ
ครับอาจารย์จะยกเลิกสัญญากับอิตาเลียนไทยอย่างไรจึงไม่ถูกสวนกลับจึงไม่เสียค่าโง่ครับอาจารย์
ค่ะ มีช่องทำได้ไหมคะเท่าที่ดูเบื้องต้น
ผมผมคิดว่าน่าจะใช้คำว่าบอกเลิกมากกว่ายกเลิกนะ
อ่ะบอกเลิกอ่ะโอเคบอกเลิก
อ่าบอกเลิกสัญญานะอืม
ครับบอกเลิกอ่ะ
เพราะว่าบอกเลิกไปว่าส่วนที่เหลือเนี่ยไม่เอาแล้ว
ส่วนที่เหลือไม่เอาแล้ว
อ๋อบอกเลิกอืมคือจบ
คำว่ายกเลิก
โอเค
กันละไม่ต้องทำต่อละอืม
เนี่ยมันจะย้อน
อืมอืม
แต่ถ้าถ้ายกเลิกนี่คือย้อนหลังไปตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
อันนั้น
อ๋อต้อง
อืม
คงคง
ใช้คำให้ถูกอืม
ก็ก็ก็คงก็ก็คงจะไม่ได้ละนะครับ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ ผมก็อยากจะชวนคิดว่าอันเนี้ยมันมันบอกเลิกสัญญาหรือว่ามันมีวิธีการอื่นที่ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ถ้าบอกเลิกสัญญาเนี่ยแน่นอนครับการบอกเลิกสัญญามันก็ตามมาด้วยข้อกฎหมายต่างๆนะครับทีนี้ที่ผมลองเช็คจากเรื่องนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็จะมี มาตราหนึ่งร้อยสามของพรบจัดซื้อจัดจ้าง และบริหารพัสดุภาครัฐปีหกสิบ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวสัญญาสัญญา เอ่อที่จ้าง การก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ครับ
นะครับซึ่งต้องไปดูว่า
อืม
ข้อกำหนดของสัญญาเหล่านี้ซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะมีการพูดถึงเรื่องของในเรื่องของการจ้างก่อสร้างเนี่ยต้องทำให้ได้มาตรฐานทางช่างที่ดีทางวิศวกรรม
ครับ
ต้องไม่ประมาทเลินเล่ออะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องไปดูเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าในเคสนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลได้ปรึกษาอัยการสูงสุดแล้วก็กฤษฎีกา
ครับ
แล้วก็จะออกมาลักษณะที่ว่าใช้อำนาจทางปกครองสั่งบอกเลิกสัญญา
ครับ
เพราะว่าถือว่าประโยชน์ของมหาชนเนี่ยสำคัญกว่าประโยชน์ของเอกชน
ครับ
อืมอำนาจปกครอง
นะครับแล้วก็เอา เอาประโยชน์สาธารณะเอาเรื่องของความปลอดภัยสาธารณะเนี่ยขึ้นมาเป็น
ครับ
อ่าเป็นเกณฑ์ในการตัดสินเรื่องนี้ครับครับ
ค่ะ
ครับครับแค่อำนาจทางปกครอง
ปกครอง และ
อำนาจทางปกครองสามารถที่จะไปยกเลิกเพิกถอน ไปกดทับ ในเรื่องทางพ่งทางแพ่งกฎหมายปกติได้เลยฮะ
ในกรณีที่เป็นสัญญาอย่างนี้ครับเราเรียกว่าสัญญาปกครองสัญญาปกครองเนี่ยมันแปลว่าฝ่ายหนึ่งก็คือรัฐ
ครับ
ฝ่ายหนึ่งก็เอกชนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ย รัฐอาจจะมีอำนาจในการบอกเลิกสัญญาฝ่ายเดียวได้
ครับ
อ๋อ ฝ่ายเดียวได้อืม
นะถ้าเป็นเรื่องของประโยชน์ที่ผมบอกว่าประโยชน์สาธารณะซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มหาชนเนี่ย
ครับ
มันมีความสำคัญเหนือกว่าประโยชน์ของเอกชน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเหตุผลต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนและกระบวนการครับ
ครับ
ว่ามันจะต้องไม่ใช้กระแสสังคม
ค่ะ
อืม
หรือว่าไม่ใช้ความรู้สึก
อืม
ปกติเนี่ยมันจะมีขั้นตอนครับเช่นต้องมีรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบ
ครับ
ค่ะ
ต้องมีรายงานจากคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะ
เพื่อมา support เรื่องนี้ใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวขอตรวจสอบเช็คสายกลับมาอีกรอบจะทันไหมแหมกำลังอยู่ในประเด็นไฮไลท์พอดี
นะครับ
นะคะว่า
เอาเป็นว่าใช้อำนาจทางปกครอง
รายงาน ค่ะ
และเพื่อประโยชน์สาธารณะ
แล้วแต่มีขั้นตอนนะ
บอกเลิกสัญญาได้แต่ต้องมีขั้นตอน
ใช่ ใช่ค่ะ
ขั้นตอนก็คือหนึ่ง
มีรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบ
อืม
เข้าใจว่าจะต้องมีเหตุผลที่สนับสนุนที่นำไปสู่ของการที่จะบอกเลิก
โอ้
อืม
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวขอต่อสายอาจารย์กลับมาอีกนิดนึง อยากจะให้อาจารย์ขยายตรงนี้นะคะ จะได้เคลียร์ชัด ค่ะอาจารย์คะ ต่อเลยค่ะอาจารย์
ต้องมีขั้นตอน
คือ
ขั้นตอนค่ะ
ต้องมีขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งครับอาจารย์
เชิญเลยค่ะ
เช่นต้องมีคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
เพื่อที่จะกันกันไม่ให้ฝ่ายทางการเมืองเนี่ยใช้อำนาจโดยที่ไม่สุจริต
อืม
ครับ
อ๋อค่ะ อืม
อืม
นะครับนั้นก็จะต้องมีขั้นตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
งั้นผมผมผมคิดว่าทางรัฐบาลก็ควรจะต้องทำตรงนี้ให้รอบคอบก่อน
ครับ ครับ
อืม
นะครับแล้วก็มีความเห็นกฤษฎีกา มีความเห็นของอัยการสูงสุดรองรับ
ครับ
ค่ะ
ครับอ่ามันเคยมีกรณีตัวอย่างที่เขาใช้อำนาจทาง
นะครับ
ปกครองเลยไหมคะไปบอกเลิก
ปกครองบอกเลิกสัญญาไหมครับอาจารย์
เอ่อถ้าเป็นกรณีที่ใช้ในการยกเลิกสัญญาโดยอ้างอุบัติเหตุเนี่ยยังไม่เคยมีนะครับเท่าที่ผมทราบ
ยังไม่เคยมี
ค่ะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นเคสแรกซึ่งโดยสรุปแล้วถามว่ารัฐมีอำนาจไหมฝ่ายปกครองมีอำนาจไหมก็ต้องตอบว่ามีแต่
อาจารย์ ค่ะ
ครับ
ว่าอำนาจดังกล่าวเนี่ยก็ถูกตรวจสอบโดยศาลปกครองได้
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าเอกชนเนี่ยที่เขารู้สึกว่าถ้าการยกเลิกนี้มันไม่ถูกต้องชอบธรรมเนี่ยเขามีสิทธิ์ฟ้องศาลปกครอง
ครับ
ได้เช่นเดียวกันครับ
อ๋อเขาก็ฟ้องได้อาจารย์แต่ถ้าดูทรงรูปทรงแล้วกับกฎหมายปกครองตรงนี้เรามีช่องทางที่จะมีโอกาสที่จะทำได้และชนะด้วยไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าจากเหตุผลองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เห็นเนี่ย
ก็ ก็ผมผมว่าก็ก็ก็มีโอกาสนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะเพราะเพราะดูแล้วก็เห็นเป็นภาพชัดเจนว่ามันมีคนตายจำนวนมากจริงๆ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงได้
อ๋อ ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะอืม
อืม ครับครับก็คงจะมีสองประเด็นกระมังอาจารย์กรณีของรถไฟฟ้าไทยจีนและก็อาจจะรวมถึงมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบสองนะครับก็คือ
ครับ ครับครับ
หนึ่งคุณได้ทำตามมาตรฐานทางวิศวกรรมครบถ้วนหรือไม่และสองคุณประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่สองประเด็นนี้น่าจะนำไปสู่การบอกเลิกการใช้อำนาจทางปกครองบอกเลิกสัญญาได้
ครับ ครับ
แต่คราวนี้มาตรฐานทางวิศวกรรมดังว่านั้นอย่างเป็นรูปธรรมเลยก็คือไอ้งานใหญ่ๆอย่างเงี้ย วิศวกรควบคุมงานเนี่ยจะต้องอยู่หน้างานตลอดเวลาใช่ไหมครับอาจารย์
เอ่อถ้าเป็นงานในขั้นตอนที่อันตราย อย่างเช่นเคสของสีคิ้วเนี่ยถล่มในระหว่างที่มีการเคลื่อนล้อเชื่อมไปข้างหน้า
อืม ครับ
อันเนี้ยผมคิดว่าก็มีวิศวกรประจำอยู่
ครับ
นะครับ เพราะว่าเราคงไม่ปล่อยให้ทางแรงงานขึ้นไปทำงานกันเองได้ครับ
ถ้า ครับ ครับครับแต่คราวนี้กรณีของสีคิ้วถ้าวิศวกรควบคุมงานเขาไม่ได้อยู่หน้างานตรงนั้นถือเป็นความผิดของผู้ควบคุมงานหรือผู้รับเหมาก่อสร้าง
อืม
จริงๆระบบมันวางไว้ว่าต้องมีวิศวกรของฝั่งรับเหมาแล้วก็วิศวกรของฝั่งคุมงาน
ทั้งสองฝ่าย
อ๋ออ๋อทั้งสองฝั่งทั้งสอง
ใช่ครับ
ต้องอยู่ข้างบนหน้างานหรือถ้าเขาอยู่หน้างานจะเป็นอ้างได้ไหมว่าอยู่หน้างานได้ไหมคะมันอยู่ข้างบนที่ที่กำลังปฏิบัติงานกับอยู่ด้านล่างอะค่ะ
ฝ่าย
คืออย่างนี้ครับหลักการแล้วเนี่ยมันต้องมีคนทำและคนตรวจต้องมีสองตา
อ๋อคนทำ
อืมสองขา
จริงๆต้องใช้คำว่าต้องมีสี่สี่ตานะฮะเอาจริงๆแล้ว
คนตรวจ อืม
ค่ะ
เพราะว่าคนทำก็อาจจะสูเอียกันอาจจะย่อหย่อนการปฏิบัติอันนี้เลยต้องมีคนตรวจมากำกับดูแล
ครับ
อ๋ออีกชั้นหนึ่ง
แต่ว่า position ว่าจะต้องขึ้นไปอยู่บนเครนหรืออยู่ข้างล่างหรือว่ามองอะไรยังไงเนี่ยผมว่าเป็น
ค่ะ
อืม
รายละเอียดในเชิงภาคปฏิบัติตรงนี้เราคงไม่สามารถที่จะไปสรุปได้ว่าต้องไปยืนอยู่ข้างบนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่โดยหลักการแล้วต้องมีวิศวกรกำกับการทำงาน
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูต่อไป
ครับ โอเคอย่างคุณสุพนัสมีนชัยนันท์แกก็บอกว่า ไปดูซิมีวิศวกรควบคุมงานอยู่หน้างานไหมถ้าไม่มี
อืม
ก็นำไปสู่การบอกเลิกสัญญาได้มันมันสามารถ
ครับ
absolutely อย่างนั้นเลยหรือเปล่า
ได้
คือคือมันจะมีขั้นตอนครับว่าสั่งให้แก้ไขก่อน
สั่งให้แก้ไขก่อน
หมายหมายถึงว่ากรณีที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับถ้ามันมี
อ่าฮะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์สำคัญและปรากฏว่ามันมีวิศวกรที่ควรจะอยู่หน้างานตามสัญญานะเพราะมันมีแมนมันอยู่แล้วถูกไหมครับค่าใช้จ่ายตอนบอกว่า
อืม
ขอเบิกมันมีเขียนหมด
คุณคิดงานคุณมีวิศวกร
อืม
ถูกต้องคุณมีวิศวกรกี่คนประจำอยู่ยังไงแต่ว่าทำ
อ่า
อืม
จริงคุณไม่มีวิศวกรก็ต้องมีการสั่งให้แก้ไขเป็นอันดับแรกก่อน
อืม
อ๋อค่ะ
อืมอืมอืม
อ่ะเดี๋ยว
ขั้นตอนมันจะยังไม่ไปถึงการบอกเลิกสัญญาโดยตรง
โอเค
อ๋อมันยังมี step ของมันในการที่จะนำไปสู่เหตุผลเพียงพอให้มีน้ำหนักใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับถ้าสั่งให้แก้ไขแล้วไม่แก้ไขก็อันนี้แหละครับก็จะถึงว่ามีเหตุผลอันสมควรและที่จะ
อืม โอ้
โอเค
นำไปสู่กระบวนการของการบอกสัญญาได้
โอเค
อ๋ออ่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วกัน
เหนือสิ่งอื่นใดภาครัฐจะต้องรีบตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงหาสาเหตุ แล้วก็ยึดเอาผลการตรวจสอบนี่แหละนำไปสู่การใช้อำนาจทางการปกครองนะครับโอเคได้ครับครับ
ครับ ครับ ครับ
กราบขอบคุณค่ะอาจารย์อมรค่ะ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์อมรพิมานมาศนะคะ อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่กันไหม
และ
อืม
ถ้ามีการใช้อำนาจทางการปกครองบอกเลิกสัญญากับอิตาเลียนไทยก็ต้องถือเป็นกรณีแรก
ถูกต้องของบ้านเรา
เพราะไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ค่ะ
น่าสนใจนะ